สวัสดีค่ะ พี่เมนี่ MC พลังบวกนะคะสำหรับในวันนี้ก็นำภาพบรรยากาศตัวอย่างงานพิธีกรช่วงเลี้ยงฉลองเล็กๆน้อยๆมาฝากน้องๆกันด้วยค่ะ หลายๆคนถามกันเข้ามาว่าเอ๊ะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ลองให้น้องๆได้ชมตัวอย่างของผลงานของพี่เมนี่กันดูค่ะ
มือแน่นๆกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวนะคะให้เก็บภาพเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะการดูแล take care ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลย ต้องบอกว่าหาดูได้ยากนะคะ
ครับก็เจ้าบ่าวเสียงดีนะครับ ผมเห็นคงไปร้องคาราโอเกะบ่อย ครับก็สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพนะครับ ที่ได้เชิญ ผมมาเป็นประธานในพิธีมงคลสมรสวันนี้
ริมจิระวัฒนานะคะ ขึ้นกล่าวอวยพรและร่วมดื่มฉลองอีกหนึ่งท่านด้วยนะคะ โอ้โห เสียงดังไม่แพ้กันเลยนะคะ กองเชียร์ฝั่งเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวคะเนี่ยเสียงดังไม่แพ้อ๋อฝั่งเจ้าบ่าวโอ้โหเมื่อกี้ของฝั่งเจ้าสาวนะคะ อย่าให้แพ้นะคะท่านนะคะ
ก่อนอื่นต้อง สวัสดีทุกท่านนะครับ
ธนาอีกครั้งนะคะโอ้โห กองเชียร์ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวไม่ได้น้อยหน้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวขอถึงเวลาเล็กๆน้อยๆพูดคุยกับเจ้าบ่าวเจ้าสาว นิดนึงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ ตื่นเต้นไหมตอนนี้ดีขึ้นดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นค่ะ
อ๋อโอเคอุ้ยตายแล้วแย่งกันพูดด้วยนะคะ อยากให้เจ้าบ่าวดีกว่า เริ่มจากเจ้าบ่าวก่อน พูดถึงความในใจ สักเล็กน้อยเกี่ยวกับเจ้าสาวนิดนึงได้ไหมเพราะเมื่อกี้เนี่ยเห็นใน presentation เนี่ยแวบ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 นิดๆหน่อยๆนะคะ อยากให้ขยี้นิดนึงอะค่ะว่าเพราะอะไรถึงต้องเป็นน้องสวยคนนี้ค่ะเชิญค่ะ สองนะคะจะประคองความรักร่วมกัน เพราะกว่าแชมเปญจะได้สักหนึ่งขวดนั้นนะคะ ต้องใช้ระยะเวลาในการเพาะบ่มเปรียบเสมือนความรักที่จะต้องมีการเพาะบ่ม เพื่อให้ได้ความหอมหวาน แล้วก็ออกมาเป็นแชมเปญที่ทรงคุณค่า ดุจดังแชมเปญขวดนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวด้วยนะคะ ชื่อน้องนุชไม่มองพี่มองข้างหน้า โอเคไหมไขตัวเองลูก1
ค่ะ
2 3เอาค่ะ ชื่อ
ชื่อนุชค่ะ
ทำงานอะไร
อยู่ Event Nine Marketing ค่ะ
โอ้ขอเสียงเพื่อนร่วมงานหน่อยค่ะ
ขอเสียงอีเวนต์ได้เลยครับ
โอ้โห ตายแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง ได้รับช่อดอกไม้นี้นะคะ เป็นคำอวยพรจากเพื่อนๆทั้งสองคนค่ะ กล่าวความรู้สึกให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนิดนึงวันนี้ค่ะ
ค่ะก็ จากที่ได้ร่วมงานกับบริษัท Event Nine มานะคะ ก็รู้จักพี่โจมา ระยะเวลา 1 ปีกว่าที่นุชได้เข้ามาทำงานค่ะ ก็พี่โจเป็นคนนิสัยดีค่ะ ก็คือมีทัศนคติดีแล้วก็
และนี่นะคะก็เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับผลงานพิธีกรของพี่เมนี่ในช่วงฉลองมงคลนั่นเองนะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่เต็มอิ่มนะคะ ก็กด subscribe นะคะ ติดตามพี่เมนี่ไว้ได้เลย เพราะว่าพี่เมนี่จะนำภาพบรรยากาศในลักษณะแบบเดียวกันนี้มาฝากอยู่เป็นระยะนะคะ รวมถึงถ้าใครสนใจอยากจะติดต่อนะคะ ให้พี่เมนี่ MC พลังบวกนะคะ ไปสร้างสีสันรวมถึงสร้างความเป็นมงคลนะคะ บรรยากาศพลังบวกๆในงาน สามารถติดต่อพี่เมนี่ได้ตามเบอร์โทรแล้วก็ ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมนึกถึงพี่เมนี่ MC พลังบวกนะคะ สวัสดีค่ะ